วินาทีเตรียมอพยพครับก่อนตึกจะถล่มนะครับ
เร็วๆลงมาเร็วๆออกมา
เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยครับผม เป็นการแผ่นดินไหวนะครับ
ออกมาออกมา ออกมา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 ก่อนออกมาก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นเดิน ออกมาก่อนออกมาก่อนเร็วๆ
โอ้ ตายแล้วอยู่กรุงเทพรู้สึกขนาดนี้เลย หลบออกมาลูกหลบออกมา
มิกได้ยินไหมเนี่ย
ดูเขียนจะล้มแล้วเอาล้มแล้วล้มแล้ว เอาช็อตแล้วนะ
มิกที่ปิดประตูดิ
เอา
แผ่นดินไหว พี่วี่ พี่วี่มาดูแคน แคนจะล้ม แคนจะล้ม
ถอยออกมาไกลๆนะเขารถออกไปหมดแล้วนะ
ยืนยืนเซเลย
ต้องมีที่ล้มสักที่แน่เลยแหละ ดูดูรถเคนดิดูเคนดิ โอ้ยเฮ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 ้ยมองมาแล้วแล้ว เร็วถอยมาไอ้พี่ถอยมา โอ้ย โอ้ยตายแล้วเอาถอยลูกถอยมาโอ้ย โอ้ยมึงจะ โอ้กี่คนเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย ตายแล้ว
โอ๊ย จะลง
โอ้โห ตายแล้วกี่คนอยู่ข้างในเนี่ย โอ้ต่อหน้าต่อตาเลย ดูดูสองคนโน้นมัน อยู่ข้างดูคนโน้นดิ
ไอโฟนมานี่ โฟน โอ้ยตก แม่แปลว่าทำมัน
ต่อหน้าต่อตาเลย ข่าวใหญ่